สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราถึงที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ซับลังกาที่จังหวัดลพบุรีแล้วนะคะ ตอนเรามาถึงนี่ประมาณบ่ายสามโมง อ้าว
อะไร อะไร
<laughs> อ่ะ นี่เราไปวนดูมาแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะหาที่ว่าเราจะกางเต็นท์ตรงไหน เราพอจะได้ที่ที่เหมาะแล้ว เรากำลังจะกางเต็นท์กันแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราดูนะครับผมว่าคืนนี้เป็นยังไง อากาศนี่ชุ่มฉ่ำแน่นอน
เย็น เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ
นะครับผม ที่นี่น้ำไม่มีเล่นแล้วนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าเราจะมีอะไรทำกันบ้าง
กิจกรรมที่ว่าจะมีนะ จะเป็นอะไร
อ่า
เดี๋ยวค่อยมาติดตามชมกันต่อไปค่ะ
กิจกรรมก็คือกางเต็นท์นอนแล้วก็ตื่น แล้วก็ไม่มีอะไรหรือเปล่า
นี่ตอน ตอนนี้เราก็กำลังจะไปกางเต็นท์กัน
อืมโอเคครับไป
ไปค่ะ
ใกล้ไปป่ะตรงนี้
มันก้มหน้าหน่อย เงยหน้ามันหน่อยได้ปะ
ที่สามพอดคืออะไรเนี่ย
สามขาไม่เห็นอยู่เลยเลย
นั่นสิ
สามตัว
นกยูงครับ เห็นลูกมันด้วยนะครับ ตัวเล็กๆเนี่ย
ประทับใจมากเลยเพราะเพิ่งเคยเห็น นกยูงเด็กน้อย ปกติจะเห็นแต่นกยูงตัวใหญ่
อืมปกติเห็นแต่ตัวโตมีตัวเล็กด้วยนะครับ
โอ้หลายตัวด้วยเห็นไหม
เออ ทีแรกนึกว่าตัวใหญ่ตัวเดียวตัวใหญ่สองตัวเลยตัวเล็กเพียบเลยเป็น
น่ะ ครอบครัวแน่เลย
พรวนเลยอืม
พ่อแม่ลูกกันแน่เลย
อืมพอดีเรามาแล้วน่าจะหลบเข้ามาอยู่ในตรงโซนบ้านพักเจ้าหน้าที่เนาะ อ๋อ ตรงนู้นก็มีนะครับผม
ไม่ได้หลบเรา
ตรงนี้ก็มี
ไม่ได้หลบเรานะ
อืมก็เราคนแปลกหน้านะครับผม
อืม
เรา เราไปดูแอบถ่ายตรงนั้นกัน
ไปดูกันว่า นกยูงอยู่ตรงไหนวันนี้เราจะตามล่าหานกยูง
นี่ครับอยู่ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมอุ้ย
ไหนไหนไหน
นี่อ่ะเนี่ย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 
โอ้นี่ไง โอ้พอเรามาปุ๊บ
มีตัวลูกด้วยนะครับผม
เออหลบเราจริงๆด้วยพอเห็นเราไปเลย
เพราะน่าจะเป็นแบบ แม่ลูกอ่อนไงพอแม่ลูกอ่อนแล้วจะตื่นคนมากกว่าตัว
อ่าปกติ
ธรรมดาเนาะ โอเค โอเค อันนี้เป็นสภาพตอนคืนนะครับผม ที่เต็นท์เรา เรามีไฟวิบแวบวิบแวบด้วยนะครับ คือจริงๆนี่มืดมากนะครับผม มืดแบบ นี่ทุ่มกว่านะครับผม เนาะ มืดแบบ นี่ไปเลย อันนี้เราเปิดไฟนะครับ อ่า อันนี้เป็นจุดที่เรา รับประทานอาหารเย็นกันเนาะ วันนี้เป็นเมนูปิ้งย่างนะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเยอะแยะ โอเค ดูไฟเต็นท์กันครับ คืนนี้เรา นอนกันเต็นท์เดียวนะครับผม ก็เข้าใจครับเป็นช่วงฤดูร้อน จะ
เหมาลานเหมาลาน
แทบไม่มีใคร มากางเต็นท์อยู่แล้วเนาะ เงียบสงบดีมากครับที่นี่ มืดแบบ เออใครที่ต้องการบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติจริงๆนะครับผม ก็ตอนกลางคืนเงียบสงบมาก ปกติเราจะไม่ค่อยได้เปิดไฟเต็นท์นะครับผม แต่วันนี้ไม่มีใครก็เลยขอนิดนึงตอนหัวค่ำเนาะ ตอนกลางคืนก็จะ อันนี้ยังไม่ค่ำเท่าไหร่นะครับผมแต่ ท้องฟ้านี่มืดมืดตึ๊บเลย